ตอนนี้เราอยู่กันที่ คาเฟ่ ชื่อว่า Palore Coffee Tree นะ อยู่ที่ บ้านปางไฮ ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดอยู่นะ ก็นี่นะ ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะ นี่อาหารเขาน่ากินด้วยนะ ก็จะมียำใบเมี่ยง น้ำพริก เนี่ยจะเป็นบรรยากาศของเขานะ วิวสวยนะ เสียดายเนาะ ไม่ได้ชิมกาแฟนะ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบน ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ตรงนี้ แต่วันนี้ไฟดับ ก็ มา ชม
ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นนะ ที่สี่
เดินครั้งละไม่เกิน5คนนะ ห้ามวิ่งห้ามขยม นะ ก็ เคร่งครัดด้วยนะเวลา เพราะว่า มันอันตรายอยู่นะ นี่นะ แน่นหนาอยู่นะ ไม่แกว่งนะ เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่ วิวสวยนะ วิวสวย ยิ่งเนี่ยถ้ามาช่วง หน้าหนาวนะ ก็ ดีเลยนะ อากาศจะเย็นนะ แล้วก็ จะมีหมอกมีอะไรนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตรงนู้นนะ เขาปลูกดอกสีม่วงนี่เต็มเลยนะ ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไร ก็เสียดายนะไม่ได้ชิม กาแฟร้านนี้นะโอ้ต้นไม้ใหญ่เลยนะ ต้นไม้ใหญ่มาก แล้ววันนี้ ก็ อากาศดีเลยนะอากาศเย็นนะจริงๆแล้วถ้าอยู่ในร่มในอะไรนี่ ก็คืออากาศเย็นมาก ใครที่กลัวความสูงก็ นะ โหเย็นมากเลยนะตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะตอนอยู่ข้างบนนี้นะ ต้นไม้นี่ ต้นไม้ ใหญ่ นี่นะก็วิวของเขาเนาะ สำหรับ ร้านฟารอนะ เนี่ยวิวสวยมากเลยนะสวยมากจริงๆเลยนะ ท้องฟ้าวันนี้ สดใสนะ ก็สำหรับวันนี้นะ คลิปนี้ ลากันไปก่อนนะ สำหรับ คาเฟ่ บ้านปางไฮตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะก็ จริงๆเขามีหลายร้านนะมีหลายร้าน เรามาก็ร้าน ปิดบ้าง มาไม่ตรงกับวันที่เขาเปิดนะก็ วันนี้ก็มาหลายร้านอยู่นะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ไปกันก่อนนะสำหรับ คลิปคาเฟ่ บ้านปางไฮนะตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็ป้ากันใหม่คลิปหน้าเนอะสำหรับคาเฟ่เจียงใหม่วันนี้ไปก่อนละ